สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ถึงเซ็นทรัลแพ็กเกจแล้วค่ะ กลับมาจากวัดหลวงพ่อพยอม วัดสวนแก้วเหรอพี่
เออเออ
เออ วัดสวนแก้ว ตอนนี้ถึงห้างเซ็นทรัลแพ็กเกจ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว บางใหญ่
มันอยู่ไกลเหรอแม่
ไป 9 โมง 10 โมง
แม่
ตอนนี้บ่าย 3
ไกลเหรอแม่
ไม่ไกลหรอก บ้านเราอยู่ห่าง
ซิงโป ซิงโป
เออ ถึงเซ็นทรัลแพ็กเกจแล้วค่ะ
จะหลับแล้วเด็ดแถวแล้ว
เด็กง่วงแล้วลูก เดี๋ยวถึงบ้านค่อยนอนนะลูก ถึงบ้านค่อยนอน พ่อจะได้ทำงานสบาย ให้เดชหลับก่อน ข้างทาง เดชไป
จะหลับแล้วนะ ตาเยี่ยมเยี่ยมนะ
<laughs> มา
ลูกแล้ววะ
มาดอย ดนดนดอย อีดาดุมดุย นอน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 นี่นอนนี่นอนนี่นอนนี่อ่ะนอนอ่ะ จับจับจับ
กระเทย
อะไร ใครกระเทย ใครเกย์วะ
โทรศัพท์ใคร
ของหนู
แล้วใครโทรมา
เดี๋ยวไป